โดยส่วนตัวในฐานะคนที่ดูแลโครงการนี้นะผมค่อนข้างพอใจในระดับสูงเลยก็ว่าได้เพราะเราไม่เคยมีกิจกรรมลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่เราทำโครงงานวิทยาศาสตร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีโครงการนี้เราสามารถนำโครงการนี้ไปไว้ตอนม.4 ก่อนที่เด็กจะหาโจทย์วิจัยเพราะฉะนั้นโจทย์วิจัยที่เด็กจะทำมันจะมาจาก insight จริงๆแล้วคิดว่าโครงงานตั้งธงไว้อย่างน้อย 25% ในปีแรกเนี่ยจะต้องเป็นโครงงานที่สามารถพัฒนาออกในกรอบของตัว STEAM4INNOVATOR ซึ่งน่าจะเห็นตอนตั้งแต่ปีการศึกษา 67 เป็นต้นไปนี้ที่ตั้งใจไว้นะครับเพราะตัวเองก็จะบรรจุวิชานี้ไว้ในตอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ก่อนที่เด็กจะหาหัวข้อวิจัย
คิดว่าทักษะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันสามารถ apply ได้กับทุกวิชาชีพอยู่แล้วเหมือนอย่างเช่นอาจจะเป็นหมอที่ไม่ใช่แค่รักษาค่ะอยากเป็นหมอที่สามารถคิดวิธีการใหม่ๆคิดนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อที่จะให้คนไข้สามารถรักษาโรคได้ง่ายมากขึ้นหรือว่าอาจจะคิดนวัตกรรมในหลายๆอาชีพให้ประเทศไทยเนี่ยมันสามารถไปต่อได้มากขึ้นค่ะ
Smart
Youth
Innovator ยาวไปไหมคะอาจารย์ชื่อ
<laughs> ยาวไปไหม
จะพูดไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ย
<laughs> ชื่อมันยาว
ยาว